ตัวใด ขาดใบมะกรูดนี่บ่
เอาไปบางหน้าใช้ก็ได้ กินผู้ใดหั่นหรือหั่นตอนหน่อย
ทำเลย ทำเลย
หั่นเหนื่อย
นี่ไงเราเด้
สี่คูณร้อย
สี่คนเลย เป็นลูกเต๋าเลย บางคนก็อร่อยนะลูกเต๋า
โอ้พริกของแท้เลยเผ็ดแท้
ไปนิดเดียว รู้แล้วแต่แรกวันวันนั้นมาเสียเลย
เผ็ดแท้
เป็นไม่ต้อง
พริกของแท้
กินเข้าไปเฮ้า มันบอกกูบอกว่า อยากกินว่าท่านให้กูเลี้ยง
ไป
นี่
อ่าไม่อย่างเดียวแล้ว
มามันบ่ต้องมันบ่กิน
ได้พอตาก็ถ่าย
อืม
พอได้
ได้ใจพอตาขนาด
พอตาก่อยนะ ซื้อเบียร์มาให้พ่อ
นะ
นอนดีดีซื้อเบียร์มาให้อีกได้พ่อตาดีครับ
อันนี้อัน อันนี้ออกอันนี้ออก เละเละเละเนี่ย
อืม
มันก็ออกได้เลย อืม
ล้วนๆเลยนะ
ฝั่งนู้น
นี่แหละมึง ข้างๆมันเอาไว้ถ้าอ้อมก็ได้บ่กิน
อ้อม
เขาต้องการเนื้อล้วน
ข้างๆไว้อ้อม อ่า เนี่ยหันไปเลยทีนี้ตรงไหนก็ได้หมด
ขาโต๊ะหนึ่ง
นั่นแมนบ่
อืม
อืม
นั่นใบประกอบใบลิ้นฟ้ากินล้น แต่ว่าแบบนี้ต้องให้พี่เท
พออยู่ไอ้สุวรรณภูมิแม่นบ่
แมน
ผมจำบ่ฟัง ผมอยู่พนมไพร
อยู่พนมไพร
ติดกันนะ
มันมีผู้หนึ่งอยู่บ้านเมียข่อยคือว่าตายผู้ใดซื้ออย่าง มันอยู่บ้านลำคำไงสุวรรณภูมิ มีอยู่ผู้หนึ่ง
ผม ติดคนละฝั่งซี่กับยโสเลย
ข่อยอยู่ฟังพี่ว่าเราเห็นแยกเมืองสวงบ่
เมืองสวง
ก่อนที่เขาสุวรรณภูมิ
มาหำ มามา
ก่อนก่อนที่เขาสุวรรณภูมิ
กินบ่กินไหมบ่
มีสามแยก
มา
เลี้ยวไปหันละ
เอารถย่าง
สองหลักหลักกิโลสองพอดี
ผมว่า
เอาเลยแซ่บๆว่าเด็กรุ่นใหม่บ่
โอ้โหนี่กินลาบ มันเห็นนั่นอะไรสดอะไรยังมันเหลือแล้ว
แม่นบ่ บ่แม่นแล้วสัตว์แม่นแล้วสัตว์
โอ้ถ่ายถ่ายวิดีโอ
ไอ้มวนมาไอ้มวนก็ว่า
เออต้องโชว์ให้ให้
เออจะมาจะดีกว่านะ
ปิดได้ไหนปิดได้
โชว์ให้เห็นว่ากินนะ
ปิดท้อง ปิดท้องปิดหน่อยปิดได้หน่อย
ปิดอะไรอ่ะ
ไลฟ์สดเขาไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้สดไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมปิดยังไงอ่ะ
ปิดปุ่มปิดปุ่ม
ฮะ
บ่สูเนื้อบ้านเฮาเนาะ
ปิดปุ่ม
ครับปิดทำไมอ่ะ
เอาโซ่แล้วมันเอาดีกว่า
ปิดทำไมอ่ะ
ไม่บันเดี๋ยว memory เต็ม
ฮะ
memory เต็ม